กูเลยแห้งสะอาด
สวัสดีครับผม สวัสดียามเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเจอกับยายน้อยอีกแล้วครับ ยายน้อยร้อยคก <laughs> โอเคครับวันนี้ มาโกยดินนะครับผม โกยดินกับยายแอม ตอนนี้ยายแอมกำลังทำอยู่ฮะ โกยดินใส่ร่องปูนนะครับผม ร่องกำแพง สองคนแม่ลูกเหมือนเดิมครับ ยายน้อยร้อยคกนั่งดูครับผม <laughs> โอเคครับยายแอม ยายแอมสวัสดีท่านผู้ชมผมหน่อย <laughs> เนี่ยยายแอมกำลังโกยอยู่ฮะ
เดี๋ยวนะเหนื่อยอยู่
<laughs>
รอสักพัก
โอเคครับตอนนี้แดดกำลังเปรี้ยงๆร้อนๆเลยครับผมบ่ายๆหน้านี้หน้าหนาวก็ ร้อนเหมือนเดิมเช้าอากาศเย็นหน่อย พอตกบ่ายๆมาก็ ร้อนนะครับผม ยายแอม เร็วสิปะโถเอ้ยคนเรานี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อมากดดินนำยายเด้อ ยายมารับจ้างเขา
<laughs>
เขาให้ครึ่งวันวันนี้
เออพูดถึงลูกสาวด้วยสิลูกสาวคอมเมนต์ใหญ่เลยนี่
โอ้ยลูกสาวเอ้ยแม่เหนื่อย
<laughs>
แบ่งเด้อเด้อเดือนนี้น่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินดู ไปเรื่อยๆกันครับผมยายแอมกำลังโกยดินอยู่ครับผม โกยดินใส่ขอบขอบกำแพงเนี่ยฮะ ขอบกำแพงนี่ เสร็จแล้วก็เสร็จงานวันนี้ครับผมวันนี้ผมก็มา สวนพุทรานะครับผมสวนพุทราที่เดิมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเดินดูสวนพุทรากันด้วยครับผมไป โอเคครับตอนนี้ก็จะปรับนี่ฮะดินเมื่อกี้เอารถมา ดันนะครับผมรถไถมาดันดินใส่กำแพงนะครับผมเนื่องจาก ก่อนหน้านี้ก็คือ ขุดทำกำแพงครับผม มันก็เลยจะเป็นร่องให้ยายแอมก็เลยจัดการตอนนี้ปรับสภาพดินฮะ อันนี้ไม่ได้จ้างใครครับยายแอมทำเอง ร้อนก็ไม่ร้อนครับคนนี้สีทนได้ฮะ <laughs> โอเคครับผมรถก็วิ่งไปวิ่งมาครับ รถคีบอ้อยนะครับผม ตอนนี้ก็ ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนเกลี่ยฝั่งนี้ยายแอมเกลี่ยนะครับผม ฝั่งนู้นผมก็จะเป็นคนเกลี่ย นะฮะ เอาแล้วครับท่านผู้ชมยายน้อยเริ่มจับจอบแล้วครับตอนนี้ <laughs> เจ้าแม่ตำส้มตำนะครับนี่ตำส้มตำอร่อย ฉายา ยายน้อยอะไรนะ
ยายน้อยร้อยครบ
ยายน้อยลอยคก ยายน้อยสวัสดีท่านผู้ชมให้ผมหน่อย
จ้า สวัสดีจ้า
<laughs>
รำคาญคอยนายแอมเห็ด เบื่อ รำคาญนะแล้วเยอะแยะ
โอเคครับเดินดูสวนพุทราแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขึ้นมาทำ นะฮะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายรับชมครับ <coughs> โอ้โหต้นพริกของเราก็ ใหญ่มากแล้วโตมากแล้วนี่ นะครับผมต้นพริกปลูกข้างๆสวนพุทรานะครับพุทราก็ สองวันรดทีสองวันรดทีครับผม นี่ ต้นโตมากแล้วต้นใหญ่แล้วฮะต้นสูงสูงพอสมควรแล้วครับ สูงขึ้นเรื่อยๆแต่ใบก็ยังห่อเหมือนเดิมครับหน้าหนาว ใบก็ยังห่อเหมือนเดิมนะครับนี่ เมื่อวานรดน้ำไปวันนี้ก็เลยไม่ได้รดนะครับผม อยู่ที่สวนพุทราที่เดิมครับผมวันนี้ นี่ ต้นนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เหี่ยวเหี่ยวเหมือนจะตายฮะแต่ก็ไม่ตายสักที เหี่ยวตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขาที่เราปลูกไว้ก็เริ่มเหี่ยวแก่เหี่ยวแล้วครับเฉาแล้วครับ รอวันแตกหน่อใหม่ฮะนี่ ส่วน ส่วนนี้ยังไม่ขึ้นเลยฮะ อ่าต้นอะไรนะ ชะอมครับชะอมเอามาปลูกยังไม่ขึ้นเลย นะครับยังไม่แตกยอดแตกหน่อออกมาเลย ส่วน ลิ้นจี่ก็เจอวัวกินไปแล้วครับ ลิ้นจี่ของเราก็เจอวัวกินใบไปแล้ว นะครับผม ส่วนนี้ต้นอ๋อมักเบอร์รี่แตกหน่อแล้วครับนี่หน่อใหม่ หน่อไม้นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นแบบนี้มักเบอร์รี่เหลือ อยู่สี่ต้นนะครับต้นนี้ก็ แตกหน่อ <coughs> แตกใบเพิ่มนะครับ นี่ ส่วนตะไคร้ที่ปลูกไว้ก็ เริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มแตกยอดแตกยอดออกมาแล้ว ส่วนนี้ต้น เลมอนฮะ โอเค นะครับผม อ้าวเจอพุทราออกลูก เล็กๆอย่างนี้เราก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับผมนี่ เด็ดทิ้ง นะครับโอเคครับขออนุญาตไป โกยดิน ใส่กำแพงก่อนครับผม โอเคครับผม
ร้านเนี่ย อืม เลี้ยงควายมาหาเห็ดให้ขาย ลูกใส่มีจักคน
มันบ่ดีมันบ่ดีน้อยๆก็ว่ามันบ่ดีนะ ขี้คร้านคนหั่น เคยเห็นวัยรุ่นคุมื้อเฮ็ดงานบ่
คือคันคือสุภจิตใจ
เฮ็ดแต่นำพ่อนำแม่มีข้าวมีน้ำกิน ไปอยู่ในแม่ในเมืองสกลเขาเจ้าจะได้กินหั่น
บ่ดินบ่ล้นคือสุภจิตใจใส่หาพ่อแม่
ไปกินคือเก่า
พ่อแม่ลง
โอเคครับ ตอนนี้ก็สั่งเสาบ้านมานะครับผม เอาลง สิบสอง ต้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ลงได้ สี่ ต้นแล้วครับผม โอเค เดี๋ยว วันนี้เราก็ มาถมดินข้างกำแพงครับผม แล้วก็ สั่งเสามาลง สิบสอง ต้นนะครับผม วันนี้ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีกทีนะครับผม โอเคครับผม เอาทรายมาลงอีกหนึ่งคิวครับผม ทรายหมดนะครับ โอเค วันนี้ ได้ทรายหนึ่งคิวเพิ่มเข้ามาแล้วก็ เสาสิบสองต้น โอเคครับผม โอเคครับผม กิจกรรมยามเย็นของเราก็เสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ก็ เอาน้ำครับ มาลดดินฮะ ข้างกำแพงที่เรากรวยเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ลดทุกวันครับ นี่ นะครับผม แล้วก็เอาเสามาลง สิบสอง ต้นรวมถึงทรายนะครับผม อยู่ที่สวนพุทราเราเองนะครับผม สวนพุทราก็เดินลงซะหน่อย กิจกรรมยามเย็นครับ มาตั้งแต่บ่ายแต่เที่ยงนะครับผม ตอนนี้ก็เย็นแล้ว โอเคนะครับผม ตะวันก็ยัง ยังไม่ตกมากนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับผม ก็ มาสวนพุทราครับ มาดูพุทรานะครับผม แล้วก็มาดูที่ด้วยครับผม แล้วก็มาดูต้นพริก มารดน้ำพริกนะครับผม รดน้ำต้นพริก ต้นพริกเราก็โตมากพอสมควรแล้วครับผม พุทราก็โตพอสมควรแล้ว แต่ก็จะให้โตอีกเรื่อยๆครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวที่บ้านกันดีกว่านะครับผม มาอยู่ที่สวนพุทราแล้วก็อยู่ที่ที่ครับวันนี้ มาดูเขาลงเสาแล้วก็ลงทรายแล้วก็ เอาดินกลบบริเวณกำแพงบ้านนะครับผม กำแพงพื้นที่ นะครับผม โอเคครับผม กินข้าวกันดีกว่าครับ ป่ากัน สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ อากาศเย็นๆนะครับวันนี้ ไอสักหน่อยนะครับหนาว อากาศเย็นๆเลยวันนี้ เย็นมากนะครับ สองวันละวันนี้เมนูยามเย็นของเราครับผมหลังจากไปทำภารกิจมานะครับผม เกษตรเต็มตัวครับนี่ลาบปลา ตำถั่วนะครับผม ถั่วก็เก็บจากข้างบ้านเลยครับแล้วก็มีสะเดา แล้วก็มีถั่วนะครับที่เราเก็บมานะครับผม มีแตงกวาเอ้ยมีแตงไทยฮะ อืม แล้วก็มะเขือพริก มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม กินข้าวด้วยกันยามเย็นนะครับผม หลังจาก เข้าสวนเข้าไร่เหมือนเดิมครับผม รดน้ำผักปลูก ผลไม้ อืม อืม ลาบปลาทำเองฮะ ขึ้นมาเป็นยวงเลย สะเดาหน่อย ต้องการความขม เผ็ดเลย ดีเลย อืม ตำถั่วเนี่ย อืม อืม กรอบ ลาบปลาหน้าหนาวฮะ
ถั่วสักหน่อย กรอบๆครับ นี่ฟังเสียงห้า อือหือ มะเขือ ถั่วก็กรอบกรอบ ข้าวเหนียวเหนียวดีจังฮะ เหนียวเหนียว มะเขือ กรอบ ถั่วยิ่งกรอบ โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ